สวัสดีครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่างานเอกสารกับอีเมลเนี่ยมันจะท่วมเราอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า AI ใน Google Workspace เนี่ยกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมการทำงานของเราไปตลอดกาลได้ยังไง เตรียมพบกับวิธีที่จะทำให้งานของเรามันง่ายขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นแบบไม่น่าเชื่อกันได้เลยครับ อ่า ความรู้สึกนี้เลยครับ เคยเป็นกันไหมครับ เหมือนแบบเรากำลังจะจมอยู่ในกองงานดิจิตอลทั้งอีเมล ทั้งเอกสาร ทั้งตารางข้อมูล ที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันหมดสิ้น นี่เป็นความรู้สึกที่เชื่อว่าเราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยล่ะครับ และนี่คือทางออกครับ Google เขาเอา Gemini ซึ่งเป็น AI ตัวเก่งเนี่ยนะครับ ฝังเข้าไปในทุกแอปของ Workspace ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยมาจัดระเบียบความวุ่นวายทั้งหมดนี้ให้เรา แล้วทำให้เราไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญจริง ๆ ได้ โอเค เรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนแรกที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดเลยนะ ก็คือการสร้างผู้ช่วย AI ส่วนตัวขึ้นมา หรือจะเรียกว่าเป็นเลขาส่วนตัวที่รู้ใจเราสุดๆ แล้วก็ทำงานตามสไตล์เราโดยเฉพาะเลยก็ได้ครับ คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เครื่องมือทั่วๆไปเนี่ยมันมักจะถูกสร้างมาแบบ one size fit all ใช่ไหมครับ ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ มันไม่เคยพอดีกับใครเป๊ะๆเลยสักคน เพราะว่าแต่ละคนก็มีสไตล์การทำงานที่ไม่เหมือนกัน และนี่แหละครับ คือตัวแก้เกมด้วยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Custom Gems เราสามารถปั้นผู้ช่วย AI ที่เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องขึ้นมาได้เองเลย ลองนึกภาพการสร้าง AI ผู้เชี่ยวชาญนโยบายบริษัท ที่ตอบคำถามได้ทันที แค่ตั้งค่าแค่ครั้งเดียว เราก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์คำสั่งยาวๆซ้ำไปซ้ำมาอีกต่อไปแล้วครับ เอาล่ะ พอมีผู้ช่วยส่วนตัวแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันต่อว่าจะใช้ AI สร้างงานใหม่ๆ กันได้ยังไง จากหน้ากระดาษเปล่าๆ เนี่ย กลายเป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์ได้เร็วอย่างกับมีเวทมนต์เลยล่ะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจดีว่า ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเวลาจะเริ่มงานใหม่ๆ มันคืออะไร ก็คือการนั่งจ้องหน้ากระดาษเปล่าๆ นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร Presentation หรือแบบฟอร์ม คือการเริ่มต้นนี่แหละ ยากที่สุด แต่ปัญหานั้นจะหมดไปเลยครับ ด้วยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า From Doc to Deck คือมันเปลี่ยนแค่โครงร่างที่เราเขียนไว้ใน Google Docs นะครับ ให้กลายเป็นสไลด์ Presentation แบบเต็มๆ ได้ในคลิกเดียว โอ้โห ข้ามขั้นตอนที่น่าเบื่อที่สุดไปได้เลย แล้วเรื่องภาพประกอบล่ะ ถ้าอยากได้ภาพสวยๆ ที่เข้ากับเนื้อหาพอดี ไม่ต้องไปเสียเวลาไล่หาในเว็บ Stock Photo อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะเราสามารถสั่งให้มันสร้างภาพใหม่ขึ้นมาได้จากใน Google Slide โดยตรงเลย สะดวกแล้วก็สร้างสรรค์สุด ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ แม้แต่การสร้างฟอร์มเพื่อเก็บข้อมูลเนี่ยก็ง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลย แค่อธิบายไปว่าเราอยากได้อะไร AI ก็จะสร้างแบบสอบถามทั้งหมดให้เราเองเลย ช่วยลดงานที่มันซ้ำๆซากๆ น่าเบื่อๆไปได้อีกเยอะ โอเค สร้างงานใหม่กันไปแล้ว แต่ทีนี้แล้วข้อมูลกองมหึมาที่ตามมาล่ะครับ เราจะจัดการกับมันยังไง มาดูกันครับว่า AI จะช่วยย่อยข้อมูลพวกนี้ให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ยังไง เราน่าจะเคยเจอกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น spreadsheet ที่แบบโอ้โห ยุ่งเหยิงไปหมด หรือไฟล์ที่แบบหายังไงก็หาไม่เจอ การหาข้อมูลที่ใช่เนี่ยมันกินเวลาชีวิตเราไปเยอะมากเลยนะครับ
แต่ใน Google Sheets นะครับ แค่เราพิมพ์บอก Gemini ไปง่าย ๆ เลยว่า เฮ้ย ช่วยสร้างตารางติดตามโปรเจกต์ให้หน่อย แค่นี้เองครับ มันก็จะสร้างโครงสร้างตารางทั้งหมดให้เราทันทีเลย จัดการข้อมูลดิบๆ ได้ด้วยคำสั่งง่าย ๆ แค่นี้เอง
และความสามารถของมันเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านั้นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่จัดเป็นระเบียบแล้วในชีตมันก็วิเคราะห์feedback ลูกค้าให้เราอัตโนมัติได้เลย หรือจะเป็นข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่ใน Drive มันก็สรุปภาพรวมโปรเจกต์ทั้งหมดให้เราได้ในพริบตาเดียว คือพูดง่ายๆว่า AI มันเข้าใจข้อมูลทุกรูปแบบของเราจริง ๆ ขนาดโน้ตที่เราจดไว้แบบลวกๆใน Google Keep นะครับ มันยังเปลี่ยนให้กลายเป็น To Do List ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยได้เลย แถมยังดึง Action Item ออกมาให้เราอัตโนมัติอีกต่างหาก รับรองว่าไม่มีทางพลาดงานสำคัญสำคัญแน่นอน เอาละครับ มาถึงหัวใจสำคัญของการทำงานกันบ้าง นั่นก็คือการสื่อสาร เรามาดูกันว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนการประชุมกับอีเมลที่เคยทำให้เราปวดหัวเนี่ย ให้มัน smart ขึ้นได้ยังไง นี่เลยครับ เครื่องมือที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น Gmail Chat Calendar หรือ Meet ทั้งหมดนี้กำลังจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วย AI ครับ เพื่อมาแก้ปัญหาโลกแตกอย่างอีเมลล้นทะลัก กับการประชุมที่ยาวนานเกินไป
ต่อไปนี้บอกลาการนั่งไล่อ่านอีเมลยาวเหยียดเป็นหน้าๆได้เลยครับ เพราะว่า Gemini เนี่ยมันจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญมาให้เราอ่านจากใน Gmail ได้เลย โอ้โห จุดนี้จุดเดียวก็ประหยัดเวลาไปได้มหาศาลแล้วครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ จากเดิมที่เราต้องนั่งประชุมกันแบบวุ่นวาย จับประเด็นอะไรก็ไม่ค่อยได้ เปลี่ยนไปการประชุมที่ทุกคนมีส่วนร่วมจริง ๆ แล้วก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน รวดเร็ว นี่แหละครับคือสิ่งที่ AI กำลังจะทำให้เป็นจริง
นี่คือการอัปเกรดการประชุมแบบครบเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาแล้วก็ใส่ซับไตเติลให้แบบสดๆ real time คือกำแพงด้านภาษานี่ทลายไปเลย แถมยังปรับคุณภาพแสงกับเสียงให้คมชัด เหมือนอยู่ในสตูดิโออีกทำให้ทุกการประชุมมันดูโปรขึ้นเยอะเลยครับ
โอเค ที่ผ่านมาคือปัจจุบัน ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับว่า อนาคตของการทำงานมันจะเป็นยังไง มันจะไปไกลกว่าแค่เรื่องเอกสารกับอีเมลได้ขนาดไหน
และนี่อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ผมว่ามันว้าวที่สุด peak ที่สุดเลยครับ แค่เราอธิบายแอปที่เราอยากได้ แอปชีตก็จะสร้างมันขึ้นมาให้เราเลย โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียว คิดดูสิครับ เปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นแอปที่ใช้งานได้จริง แค่พิมพ์บอกเท่านั้นเอง
ถ้าจะให้สรุปนะครับ หัวใจหลักของ Gemini for Google Workspace เนี่ย ก็คือการทำให้ AI มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของเราไปเลย เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมที่คอยช่วยอยู่เบื้องหลังทำให้ทุกอย่างในแต่ละวันมันราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ และสุดท้ายผมอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในเมื่อ AI มันกำลังเข้ามาเปลี่ยนเครื่องมือที่เราใช้อยู่ทุกวัน แล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปอย่างไรบ้าง เรื่องนี้น่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ